สวัสดีครับรีวิวพิณก่อนส่งครับตัวนี้เป็นพิณโปร่งไฟฟ้าไม้ขนุนนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้จัดส่งไปศรีสะเกษนะครับผมตัวนี้อย่างสวยเลยครับพี่น้องนะครับเอาเบิ้งทั้งหลังครับนี่ครับผมโปร่งไฟฟ้าไม้ขนุน สามพันเก้าร้อย บาท หางเสียงยาวรุ่นนี้รุ่นนี้ขายดีมากๆเฟดแบบโค้งนะครับเก็บขอบเฟดได้เนียนมากนะครับมี inlay สีดำนะครับผมเบิ้งเฟดโค้งโค้งอย่างไรเนี่ยครับมันจะโค้งสิครับนะครับเนาะการสัมผัสมันก็จะนุ่มละมุนนะครับมี inlay สีดำไอ้สีขาววิ่งมาให้มีเหล็กดามคอนะครับกามาคอโกงกันคอโกงคอแอนลูกบิดเกลียวละเอียดแบบเงินนะครับแบบสแตนเลสแล้วก็หัวไม้โมกครับคือเก่าครับตัวนี้พิณพอดีครับพิณพอดีเลยนะครับบ่ใหญ่บ่น้อยฟังเสียงนะครับผมฟังเสียงดูเฟดข้างในครับ เนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้เพี้ยนไม่ได้ติดเฟดนะครับ ผมเช็คให้ทุกตัวก่อนส่งนะครับ